สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รถนะครับ ที่มีขายในเซเว่นบ้านเรานะครับ อันนี้ เป็นแบรนด์ Tomica ซีรีส์ Cool Drive นะครับ ราคา เก้าสิบเก้า บาท อันนี้ผมเลือก Honda Brio เพราะว่าสีมันสวยสดดีนะครับ ขนาดก็มาในสเกลมาตราส่วนหนึ่ง ต่อหกสิบเอ็ดนะครับ อันนี้เป็นแพ็ค กระดาษนะครับ แล้วก็ พลาสติก ครอบไว้เหมือนปกติทั่วไปคล้ายๆ Hot Wheels หรือ Majorette นะครับ แต่นี่จะน่าจะเป็น นานๆ Tomica จะมาวางขายในเซเว่นบ้านเรานะครับ ก็มาดูกันนะครับ จากภายนอกก็สีสันสวยงามดี นะครับ มาดูตัวรถกันนะครับ แกะออกมานะครับ ก็ จะมีพลาสติกใส กัน ที่ไม่ให้คงจะไม่ให้มันติดกับตัวแพ็คกระดาษอีกชั้นหนึ่ง นะครับ แกะออกมาเสร็จนะครับ ตัวบอดี้เป็นพลาสติกนะครับ ก็น้ำหนักเบานะฮะ สีสันสวยงาม นะครับ เป็นการพ่นสี เขียวแล้วก็ เหมือนกับจะเป็นสีเหลือบออกทองบนพื้นผิวแล้วก็เคลือบด้วยเคลียร์นะฮะ ก็ ความสวยงามเนี่ยสีสันคงจะสู้แบบ เป็นบอดี้เหล็กไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเป็นพื้นผิวพลาสติกก็จะดูด้านๆ พลาสติกเป็นสีขาว ก็พ่นทับด้วยสีเขียวแล้วก็เคลือบด้วย ปากกายเคลียร์ทองนิดๆอย่างเงี้ยนะครับ ดูด้านล่างนะครับ ก็จะไม่ได้เป็นรีเวท จะเป็นน็อต ทำให้เราสามารถที่จะไขได้ง่าย ตัวล้อนี้ไม่มีโช้คนะครับ ไม่คือเป็นโช้คสปริงแบบ Tomica ทั่วไปนี้ก็จะ มีโช้คลักษณะอย่างนี้ แต่ แบบนี้ไม่มีนะครับ นี้เราจะมาดูภายในกัน ไขควงแฉกธรรมดานะครับ ไขออกมา ก็ไม่ยาก ครับ พื้นฐานตรงนี้ก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ ไขออกมาก็หยิบออกมาได้เลยครับ เป็นพลาสติกสีดำนะครับ ก็เป็น ฐานล้อตรงนี้ล้อสองอัน ข้างในมีอะไรบ้าง แค่เอามาดูกันเลย อ๋อ กดตรงนี้ นะครับ เป็นพลาสติก นั่นเองนะครับจะเห็นว่า หรือตรงนี้หรือตรงนี้ฮะเป็นพลาสติกสีขาว นะฮะแล้วก็พ่นสีเขียวทับ แล้วก็มีประกายทอง ไว้นะครับแล้วก็ขอบสีดำตรงนี้นะฮะก็จะมีตะเข็บบ้างของรอยโมพลาสติก นะฮะตรงนี้ก็ เบาเลยนะครับแต่ที่เวลาอยู่ในช็อปอยู่ในแพ็คทำไมมันดูแข็งเอ้ยดูหนัก เพราะว่ามันมี เหล็กตัวนี้ ถ่วงไว้นะฮะมันจะได้ดูแบบมีน้ำหนักอันนี้เป็นเป็น part พลาสติก เหมือนกับเป็นกระจกหน้ากระจกหลังกระจกข้างแต่ก็ไม่ได้ใส เป็นพลาสติก ทึบเลยนะฮะก็นี่ก็ ตามราคานะครับก็ใส่กลับไปหมดเลยกดเข้าไป ก็จะเข้าเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาดูขนาดต่างๆของ ล้อแล้วก็วิธีการที่เขาจะทำหรือว่าเราจะเอาล้อมาโมได้ไหมมาดูกันครับ ขนาดความยาวของแกนล้อทั้งหมดนะครับก็ อยู่ที่ สิบแปด มิล นะฮะ อยู่ที่ สิบแปด มิลพอดีเลยนะครับเราก็สามารถที่จะ หาล้อเนี่ย ความยาว สิบแปด มิลมา custom ลงไปได้นะครับแล้วส่วน diameter ของตัวล้อ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด มิล นะครับแล้วก็ ลองดูนะครับว่าเรามีล้ออะไรก็มาใส่ได้นะครับ ก็จะอยู่ที่นะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มิลแล้วก็เล็กลงไป ก็แล้วแต่ เราจะแต่งนี้แล้วผมจะลองหาล้อของ Hot Wheels ทั่วไปลองมา custom ดู อันนี้เป็นล้อสไตล์เรโทรลองใส่เข้าไปดูนะครับ ไม่ต้องมี อะไรมากก็ใช้งานได้ง่ายๆเลย ต้อง นี่อันนี้ นะฮะ ก็แหละ Hot Wheels แม็กกล้วยนะครับ อันนี้ผมทำสีไว้ ลองเทสดู อันนี้กำลังดีอันนี้กำลังดี เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เป็นไงครับ Honda Brio Tomica Cooldrive ก็ ลอง swap ล้อเข้าไป ก็เพิ่มความสวยงามนะครับ อันนี้การพ่นสีไม่แนะนำให้ล้างสีนะครับ เพราะว่า น้ำยามันจะไปกัดพลาสติก แนะนำว่าให้ขัด แล้วก็ขัดบางๆพ่นสีรองพื้น แล้วก็สามารถทำสีใหม่ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ยินดี ทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ติดตามคลิปต่อๆไปของผมที่ Manga Garage นะครับ ขอบคุณครับ